ไหนไหนไหนทั้งอาทิตย์นี้เรามีเงินเหลือเท่าไหร่ สงสัยกันไหมเวลาที่ได้เงินมาแล้วไม่เคยเหลือเงินเก็บเลย มามามาเฮ้ย ยิ่งช่วงมัธยมต้นหรือมัธยมปลายเนี่ย ยิ่งโตแล้วก็ยิ่งใช้เงินเก่งขึ้น ใช้เงินมากขึ้น เพราะสาเหตุที่เราไม่มีเงินเก็บก็คือ พอเราได้เงินมาแล้ว เราแม่งใช้ก่อนเก็บ นั่นไงสมมติว่าเราได้เงินมาแล้วก้อนหนึ่งใช่ไหมแล้วพอบอกกับตัวเองว่ากูเหลือเท่าไหร่แล้วกูใช้เท่าไหร่กูจะเก็บแค่นั้น สมมติว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ว่าเจอของที่อยากกินกูหิวกูต้องซื้ออ่า แล้วพอแบบเดินไปซื้อของเพื่อนแล้วเจอของที่อยากได้กูก็ซื้ออ่า สุดท้ายพอกลับบ้านมาเช็คในกระเป๋าตัวเองโอ้โหกูไม่เหลือสักบาทเลยกูใช้ไปหมดแล้วอะแต่ว่าถ้าผมอยากมีเงินเก็บผมจะใช้วิธีนี้อ่ะสมมตินะอันนี้คือแบงค์ยี่สิบอันนี้คือแบงค์ร้อยแล้วผมเอาแบงค์ร้อยไปแตกเป็นแบงค์ยี่สิบห้าใบแล้วผมเอาแบงค์ยี่สิบนี่เก็บไว้ โอ้เก็บไว้ละ แล้วที่เหลือแปดสิบกูไปใช้หมดเลยเพราะว่าคุณไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังแล้วว่ากูจะมีเงินเก็บไหมเพราะว่ากูเก็บไว้แล้วยี่สิบและที่เหลือแปดสิบกูใช้เอาแม่งให้หมดเลยแล้วสุดท้ายพอกูไปเช็คในกระเป๋าตังค์อ้าวเชี่ยกูยังมียี่สิบน่า เอาง่ายคือเก็บก่อนใช้มึงอย่าใช้ก่อนเก็บเพราะว่าถ้ามึงใช้ก่อนเก็บมึงจะไม่มีเงินเหลือเลยเว้ยแล้วมึงต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังอีกว่ากูจะมีเงินเก็บไหมและทำให้ช่วงมัธยมต้นหรือมัธยมปลายของมึงเนี่ยดูมีสไตล์แล้วก็และดูมีกระตังมากขึ้นเว้ยแล้วมึงไม่ต้องไปเดือดร้อนใครเลยเว้ย แล้วเจอกันสุดหรอ